สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภแก่ท่านแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้จะไม่บอกแค่โชคลาภอย่างเดียวจะบอกการงานการเงินความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่ประมาทในการทำงานและการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะมาฟังกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยหรือเกิดในลัคนามังกรชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าท่านอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจอยู่บ้างมีเรื่องให้กลุ้มหรือว่าท่านอาจจะลุ้นอะไรบางอย่างจนส่งผลให้ท่านเกิดความวิตกกังวลใจก็เป็นไปได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่าไม่ต้องคิดมากนะคะพยายามรีแลกซ์ผ่อนคลายสร้างพลังบวกให้กับตัวเองอะไรที่ทำ ใครที่ชอบคิดลบใครที่คิดไม่ดีอย่าอยู่ใกล้อย่าอย่าเข้าไปใกล้พยายามสร้างพลังบวกนำพลังบวกเข้าหาตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้เก่งมากเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันมีความ เอาจริงคือเป็นคนที่จริงจังกับสิ่งที่ท่านทำขยันคำว่าเบื่อเซ็งก็ไม่ค่อยมี นะคะจะไม่ค่อยมีคำว่าเบื่อมีแต่คำว่าสู้ฉันจะสู้ฉันจะลุยและ หลายๆท่านนะคะช่วงนี้ ท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ไอเดีย การวางแผน เป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียวางแผนกันคือคิดเรื่องงานนะคะใช้สติปัญญาในการคิดเรื่องงานโอ้ช่วงนี้การงานฉลุยนะคะและที่สำคัญท่านใดที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารจะเกรงใจเป็นคนที่ มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำคนนิยมชมชอบท่านด้วยนะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้น มีเรื่องราวดีๆมีเรื่องราวน่าใจฟู มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงาน นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านกำลังทำอะไรอยู่ และกำลังคาดหวังกับสิ่งที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จ บางท่านนะคะ มีเรื่องปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น และเป็นข่าวดีสำหรับท่านด้วย มีข่าวดี เหมาะแก่การพูดคุย เหมาะแก่การเดินทาง เหมาะแก่การติดต่อ คนที่มีอายุน้อยกว่า จะนำโชคลาภและข่าวดีมาให้ สำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวารที่อายุน้อยหรือว่าทำงานกับคนอายุน้อย ช่วงนี้เขาจะให้การช่วยเหลืองานท่านดีนะคะ ลุยให้เต็มที่ ท่านใดที่ทำงานประจำก็อาจจะมีเรื่องราวอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมแล้วท่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีการ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องที่แย่ เป็นการเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรมากกว่านะคะ ลุยให้เต็มที่แต่อย่าได้ประมาท ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำงานรับซ่อม รับแก้ไข ทุบทำลาย ช่วงนี้งานเข้ามาดีมาก เหมาะแก่การเปิดตัว จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ สำหรับท่านใดที่ยังมีความลังเลใจ กลัวจะไม่ได้ทำ ท่านได้ทำแน่นอน เพราะช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่อยากทำ จะได้ติดต่อกับผู้คนบ่อยขึ้นนะคะ ได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน บางท่านจะได้ ย้อนกลับไปทำอะไรเก่าๆที่ท่านเคยทำ แต่ว่าไม่ได้ทำมานานด้วย ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลุยให้เต็มที่แต่อย่าประมาท อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก การทำงานให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมก็พอ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาว ราศีมังกร ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ และที่สำคัญบางท่านจะมีรายรับจากหลากหลายช่องทาง มีดวงในลักษณะได้อย่างเสียอย่างด้วยนะคะ ท่านอาจจะสูญเสียบางอย่างไป และได้สิ่งใหม่มาทดแทน อ่า เช่น มีข้าวของเครื่องใช้ภายในครอบครัวนะคะ แต่หากชำรุดพังเสียหาย และท่านก็จะมีกำลังในการซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน หรือบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าป่วยไข้ไม่สบายเจ็บเนื้อเจ็บตัว และได้เงินจากการเคลมประกัน ก็อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ สำหรับท่านใดที่กำลังคาดหวัง หรือว่ารอคอยเงิน ซึ่งเป็นเงินที่ท่านควรจะได้ เป็นเงินที่ท่านนะคะทำสำเร็จแล้วแต่รอคอยให้เขานั้นโอนให้ หรือว่า ชำระเงินคืนมีมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ มันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงิน เอกสารการพูดคุยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินอยู่ และกำลังเครียดมากเลย เอ๊ะ ตกลงแล้วจะแก้ไขได้ไหมนะคะ ทำไมยุ่งยากและวุ่นวายเหลือเกิน สุดท้ายแล้วท่านจะกู้ ท่านจะแก้ไขได้นะคะ และช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่โดดเด่น ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา มักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวเองเสมอ และต่อมานะคะ การแก้ไขกับปัญหาบางครั้ง จะนำมาซึ่งรายรับพิเศษ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม ท่านใดที่ขายสินค้าเกี่ยวกับเด็กคนอายุน้อย อ่า สินค้าที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เครื่อง เครื่องดูแลร่าง อ่า เครื่องสำอาง ลิปสติกอะไรที่เครื่องหอมต่างๆ ทำงานเกี่ยวกับ อ่า ความเสียหายของคนอื่น ท่านใดที่ค้าขายวิตามินอาหารเสริม บำรุงดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ท่านจะขายดีเป็นพิเศษนะคะ จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ไลฟ์สดเยอะๆนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เงินพิเศษพิเศษจากสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะคะ รายจ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง มีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กคนอายุน้อย เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แต่ก็ยังไงซะก็อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่าย แต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่ารายรับของท่านจะเพิ่มมากขึ้น สำหรับ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่นะ เพราะว่าท่านเริ่มที่จะเปิดใจแล้วล่ะนะคะ ทำใจได้ละ อ่า อยู่เป็นโสดมานานละ อยากมีเพื่อนคุยคลายเหงาบ้าง มีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่ และจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ หรือไม่ก็คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาน่ารักนะคะ กุ๊กกิ๊กทำอะไรเหมือนเด็กอะไรทำนองนี้ สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคู่ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุข บุตรหลานคนอายุน้อยภายในครอบครัวจะนำข่าวดีๆนำโชคลาภมาให้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีใครบางคนภายในครอบครัว ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพ ซื้อวิตามินอาหารเสริมบำรุงสุขภาพ หรือว่าอาจจะเดินทางไปเพื่อพบแพทย์ตามหมอนัดก็เป็นไปได้นะคะ สรุปนะคะ ชาวราศีมังกร หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ